สวัสดีทีมแม่ๆทุกคนเรามาอัปเดตข่าวกันหน่อยนะคะเรื่องนี้แฟนๆฮือฮาหนักมาก หลังจากที่ทางน้องลิซ่าศิลปินชาวไทยของเราได้ปล่อยทีเซอร์ Rockstar นะคะที่ร่วมจับมือกับ อาร์ ซี เอ Records ค่ายดังในสหรัฐอเมริกา ซึ่งน้องลิซ่าและทีมงานนะคะต่างก็ถ่ายทำที่ถนนเยาวราช ซึ่งแฟนๆต่างก็ฮือฮาหนักมากเพราะว่าลิซ่านำเสนอความเป็นไทยความเป็นประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะอัลบั้มที่หนึ่งกับการเซตปราสาทหินเขาพนมรุ้งบ้านเกิดของลิซ่ามาครั้งนี้นะคะถ่ายทำที่เยาวราชแล้วก็มี location ที่เยอะมากๆนะคะแฟนๆได้มีการบอกว่าแค่ทีเซอร์นี้นะคะก็สามารถบ่งบอกได้ว่าลิซ่ามี location ที่ไหนบ้างใน เอ็ม วี นี้นะคะก็คือถนนเยาวราชห้างบางลำพูนะคะแล้วก็มีแดนเซอร์ไทยนักแสดงไทยแล้วก็ใช้สถานที่ทำงานกับคนไทยในบ้านเกิดไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะลิซ่านำเสนอความเป็นไทยอย่างเต็มที่ล็อกบ้านเกิดซอฟต์พาวเวอร์แบบฉบับเต็มแฟนๆต่างก็ตื่นเต้นไม่ไหวนะคะศิลปินชาวไทยสู่สายตาชาวโลกอินเตอร์จัดหนักจัดเต็มนะคะนำเสนอความเป็นไทยอยู่ใน เอ็ม วี ด้วยจากอัลบั้มที่หนึ่งอัลบั้มที่สองนะคะลิซ่าก็แซบมีพลัง power ที่ทำให้แฟนๆนี้ต่างก็ตื่นตาตื่นใจนะคะนับวันรอวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน เจ็ดโมงเช้าเวลาไทยเดือดเต็ม YouTube แน่นอนละค่ะในส่วนของการถ่ายทำแฟนๆต่างก็สงสัยว่าลิซ่าไปถ่ายทำได้ยังไงนะคะทำไมไม่มีคนเห็นทำไมไม่มีคนสังเกตแฟนๆได้มีการพูดคุยบน Twitter นะคะก็บอกว่าลิซ่าไปถ่ายทำที่ถนนเยาวราชถึงสามวันสามคืนติดกันเลยทีเดียวแบบไม่มีใครรู้เก็บเรื่องเงียบมากๆนะคะทั้งแดนเซอร์ไทยแล้วก็ทั้งทีมงานนะคะก็มีบางคอมเมนต์บอกว่าลิซ่ามาถ่ายทำที่เยาวราชสามคืนติดก็บอกว่าห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโอค่ะก็สุดท้ายก็ปิดร้านแล้วก็ขึ้นไปส่องบอกว่าถ่ายตีสองยันตีห้าสามวันติดประมาณนี้นะคะตามที่โซเชียลมีเดียได้มีการพูดคุยกันแฟนๆนี้ต่างก็ขนลุกรอ เอ็ม วี ลิซ่าแล้วนะคะว่าลิซ่าจะนำเสนอความเป็นไทยไปในรูปแบบไหนกันบ้างแน่นอนว่าทีเซอร์แค่สิบวินาทีนี้ทำแฟนๆแตกแตนมากเลยนะคะชอบมากลิซ่าเท่มากลิซ่าโคตรเก่งนะคะฉบับไม่เคยมีมาก่อนระเบิดระเบ้อมากซิงเกิลนี้แฟนๆก็บอกว่าฉีกกฎแหวกแนวนะคะไปจากวงการเกาหลีใต้เลยจริงๆเป็นทีเซอร์วิดีโอที่น่าจับตามองนะคะอีกก้าวสำคัญของลิซ่าจากศิลปิน เคป๊อปสู่ศิลปินระดับโลกตั้งตารอนับเขาดาวกันได้เลยค่ะ